โอกาสที่แต่ก่อนอยากมีมันก็ไม่มีมา
ค่ะ
เวลาเหมือนเหมือนฟ้ามันเปิดอะ
อืม
เราเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยจะไปอยู่กับใครอะผมว่าอยู่ที่บุญวาสนา
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่เงินบางคนมีเงินไม่สามารถมีของอย่างนี้ได้คือการเล่นพระเนี่ยมันตอนเนี้ย แท้อย่างไร เก๊อย่างไงต้องชี้ได้
แต่พ่อก็ยอมรับว่า พ่อก็เคยซื้อพระเก๋
เก๊เคยซื้อเพราะว่าเราเนี่ยบางทีเราโลภ นี่นี่สุโขทัยน่าน
อืม
หมวดสุโขทัยมีหลายหมวด เนี่ยเป็นหมวดน่านเป็นหมวดน่านนี่เดี๋ยวดูพระบูชาก่อน
ค่ะ
แต่ว่าเดี๋ยวไหนๆอีจันมาถึงบ้าน
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูพระเครื่องกันด้วยนะ
อืม
พระเครื่องที่หายากที่สุด
เออ
แล้วที่พระที่แบบ
มีที่แพงที่สุดของพ่อให้หนูดูไหม
เป็นพระที่ที่นักสะสมฝันใฝ่อยากมีอ่ะ
เราจะเปิดนะ
เดี๋ยวจะให้ดู
อี
ไม่ได้เปิดเพื่อขายเปิดเพื่อให้ชมให้เรียนรู้กับการสะสมพระเครื่องเนี่ย
อืม
สะสมถูกทิศถูกทางเนี่ย ตกถึงลูกถึงหลานไม่เป็นภาระเป็นภาระไม่ความว่า
อื ม
โอ้โหพ่อกูปู่กูทำไมเก็บของเก๊ไว้ให้กู <laughs> คือต้องต้องเก็บแล้วไม่เป็นภาระ
อ๋อ อ๋อ
นี่สมเด็จพุทธจารย์โตร้อยปี
โอ้
เนี่ยวัดระฆังร้อยปี
นี่คือร้อยปี
วัดระฆังร้อยปี อันนี้เขาเรียกว่า ยิ้มอ่ายิ้มอะไรยิ้มสยามยิ้มรับฟ้าองค์หลังอ่ะเขาเรียกอะไรเป็นเขาทำสวย
อืม อืม
นี่ก็เป็นปางป่าเรไรอืมปางเรไร เนื้อสังกระจายเนี่ยเป็นไม้นะสมัยกรุงศรีอยุธยาอ่าสมัยอยุธยา
เฮ้ยนั่นไม้เหรอคะ ไม้แท้ทอง
นี่เขาเรียกเปิดโลกหรือว่าบางคนเรียกว่าทิ้งดิ่งคือทิ้งมือสองข้างเขาเรียกเปิดโลก เนี่ยพระเจ้าเปิดโลกอันนี้สมัย อยุธยา
อามี
องค์หลังนั้นทรงเครื่องเห็นไหมมีทรงเครื่องมีพลอยติด
ค่ะ มีพลอย
อ่าคืออยุธยาเนี่ยปางเนี้ยที่ผมซื้อเพราะว่าเป็นปางวันเกิดผมวันจันทร์เนี่ยเนี่ย
อืมอ
เนี่ยืเป็นวันจันทร์
ม
นี่เขาเรียกทรงเครื่องน้อย
องค์ใหญ่ด้วย อันนี้ไม้หรือเปล่าคะพ่อ
ไม่ไม่เป็นโลหะนี่สมัยอยุธยาเขาเรียกหูตุ้มเนี่ยหู
อ๋อมี
เหมือนอ่าเหมือนกษัตริย์เหมือนกษัตริย์เขาก็เป็นมีบ้านภูหลวงมีทรงเครื่อง
อ่า อืม
เนี่ยทรงเครื่องเนี่ยเนี่ยอย่างเงี้ยทรงเครื่องทรงเครื่องใหญ่ทรงเครื่องเล็กนี่ทรงเครื่องแบบไม่เต็มอ่ะจริงๆ ถ้าทรงเครื่องเต็มเลยนะมีใส่แหวนด้วยนะ
อืม
เนี่ยลวดลายอันนี้อยุธยา เยอะพวกนี้
เยอะมาก
เนี่ยบางคนไม่รู้อันนี้นคร ยืนอย่างเงี้ยบางคนยังไม่รู้สมัยไหนนี่นคร
พ่อประมาณเนี่ยเชิญพระที่บ้านพ่อเนี่ย
เป็นร้อย
เป็นร้อยเลยใช่ไหม
เป็นร้อยจ้า
บ้านเนี่ยสร้างขึ้นมาเนี่ย
บ้านก็เป็นร้อย
<laughs> เพื่อเพื่อที่จะมาเก็บเลยไหมพ่อ
คือบ้านเนี่ย คือพระบ้านเราเนี่ย
อืม
ไม่เคยคิดว่าจะเป็นอย่างนี้
อืม
พระมาเองนะผมว่าท่านท่านชวนกันมา
ท่านชวนกันมาอยู่
<laughs> อยากจะมาอยู่กับเราอ่ะคือโอกาสที่แต่ก่อนอยากมีมันก็ไม่มีมา
ค่ะ
เวลาเหมือนเหมือนฟ้ามันเปิดอ่ะ
อืม
เราเชื่อเหลือเกินว่า สิ่งที่เป็นมงคลเนี่ยจะไปอยู่กับใครอ่ะผมว่าอยู่ที่บุญวาสนา
อืม
ไม่ใช่อยู่ที่เงินบางคนมีเงินไม่สามารถมีของอย่างนี้ได้
อืม
เพราะว่าไม่มีวาสนา
ใช่ไหม
ไม่ใช่ว่าพูดว่าไปว่าคนรวยนะ
อืม
ไม่ความว่าโอกาสที่เขาสะสมบางคนอยากจะสะสมจะสะสมอย่างไรจะสะสมกับใครเพราะในวงการพระเนี่ยมันน่ากลัวต้มตุ๋นอะไรโอ้ยอย่าไปยุ่งบางคนก็กลัวแต่เดี๋ยวนี้
แต่
การสะสมพระเนี่ย
อืม
มันง่าย
อืม
มันมีสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยคือใครขายเก๊ไม่ได้ต้องรับผิดชอบอยู่แล้วมันจะเล่นแบบ คุมฝูงชนอย่างสมัยก่อนต้องซื้อกูคนเดียวไม่ใช่ตอนนี้เด็กรุ่นใหม่แม่งก็เก่งนั่กสะสมเนี่ยแม้จะเป็นลูกคนรวยลูกทำนักธุรกิจเขาก็มาศึกษาพระเครื่อง
อืม ใช อืม
เขาก็เป็น
อืม
นะแล้วก็เดี๋ยวนี้มีงานประกวดกันอะไรกันเนี้ยหมายความว่าต้องให้คนเป็น นะเพราะฉะนั้นจะเล่นกับใครการเล่นพระ
อืม
ตอนนี้มันไม่ใช่ได้เล่นพระแท้จะเล่นกับคนแท้หรือเปล่าว่าคนไม่แท้ก็ซวยไปอีกก็มีหลายเจ้าที่บางทีก็ไม่อยากมีเรื่องมีราวเลิกไปดีกว่าคือการเล่นพระเนี่ยมันตอนนี้
อืม อืม
แท้อย่างไร เก๊อย่างไงต้องชี้ได้
อืม
อ่าถึงบ่งบอกได้อย่างกับ ผมเปิดสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะชั้นหนึ่งเนี่ย
อืม
พระเครื่องที่มาออกที่เราเนี่ย เราซื้อทุกองค์เลยที่มีใบของเรา เรายินดีรับซื้อแล้วก็แล้วเราสามารถอธิบายได้แต่ถ้าคุณต้องเชื่อเราศรัทธาเรานะว่า บัตรการันตีของเราเนี่ยมีฮอลโลแกรมการปลอมมี คิว อาร์ Code สามารถเข้าไปดูข้อมูลว่าพระองค์นี้เนื้อดินเนื้อชินเนื้อผง
อืม
สร้างอย่างไร ใครเป็นผู้สร้างเนื้ออะไรปีอะไรวัดอะไรเราเขียนไว้ละเอียด
อืม
พอต่อไปอนาคตน่ะ ตกไปถึงลูกหลานมีโทรศัพท์เครื่องเดียวก็สแกนก็รู้แล้วว่าพระองค์นี้คือพระอะไร
เออเทคโนโลยีเนาะ
นี่มันมันเทคโนโลยีแล้วเสร็จแล้วอ่ะ
เออ
ถ้าพระหากโดนโจรกรรมไปอ่ะหายไปอ่ะไปอยู่กับคุณน่ะจะสามารถยืนยันว่านี่พระของเราบัตรอยู่นี่
อืม อืม อ๋อ
ที่ผมทำเนี่ยให้มันเป็นมาตรฐาน
อ่า พ่อถามนิดนึง จากเด็ก ปั่นเขาเรียกว่าปั่นสำล้อไหมถีบสำล้อ
ถีบสำล้อนี่ไงเนี่ย
มาเป็นเด็กรถท้ายรถเนาะ
อ่าเด็กรถเมล์
อ่ะเด็กแล้วก็เป็นกู้ภัยใช่ไหมกู้ภัย
ครับ อ่า
มันจับพลัดจับผลูยังไงพ่อได้เข้าสู่วงการเซียนพระ
คือวงการเซียนพระเนี่ย ไม่เคยคิดเลยไม่เคยฝันเลย แต่ก็อยู่ อยู่มาอยู่กับเฮียอ้าสุพรรณเนี่ยคุณอนุศักดิ์นาถกุลพัฒน์เนี่ยซึ่งเป็นเซียนพระคนหนึ่งที่มีชื่อเสียงของเมืองสุพรรณ
อืม
ซึ่งตอนนั้นน่ะผมว่าขับรถมูลนิธิ แล้วเฮียเนี่ยเขาก็เดินทางต่างจังหวัดทุกวัน ก็ว่าเฮ้ยไปไปด้วยกันไหม ช่วงนั้นน่ะผมก็อ่ะจับพระจับผู้ก็ลองไปดู พระเราก็ไม่ไม่ได้เล่น
อืม
ก็มีบ้างบางส่วนสะสมพระเกจิของเมืองสุพรรณน่ะของพ่อก็มีไว้บ้างส่วนหนึ่ง
อืม
ก็พอเรามาอยู่วงการพระก็ก็ได้ไปก็ได้เรียนรู้ครูพักรักจำนะทุกวันที่มีอยู่เนี่ยวิชาและเฮียอ้าก็สอนคำเดียวที่แกบอกไว้ยังอยู่ในหูนี้ตลอด นายอยากมีตังค์ไหม ถ้านายอยากมีตังค์อย่าเล่นพระเกเงินจะไม่ขาดกระเป๋า
อืม
เนี่ย
ให้เล่นพระแท้
เออ แล้วจะเล่นยังไงให้พระแท้อ่า
นั่นน่ะสิแล้วจะดูเป็นยังไงเออ
อ่า ก็ก็ก็อยู่โชคโชนมากภาคเพียรต่อสู้มาทุกอย่างอะทุกแก๊กเลยดีกว่าชีวิตเราเนี่ยฝ่าจะมาเป็นป๋องสุพรรณเนี่ย คือเรายึดมั่นในคำนี้มากว่าในการซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเราเองเชื่อเหลือเกินว่า คนต้องเห็น ความความ คนที่ศรัทธาเรานะ แล้วเยอะด้วยนะตอนนั้นอ่ะเราก็ต้องหาแต่ของดีๆผู้หลักผู้ใหญ่อีกเยอะที่เชื่อถือที่ได้ของไปจนปัจจุบันเนี่ย ของที่ได้ได้ไปมันมีมูลค่าเพิ่มมาก มันเป็นภาคภาคภูมิใจที่ได้ดูแลแต่ละท่าน
อืม
ไม่อยากเอ่ยชื่อเขาแต่ละคนเนี่ยเอ่ยชื่อไปแล้วก็จะรู้เลยฮะ
อืม <laughs>
จริงๆนะฮะหลายๆคน
แต่พ่อก็ยอมรับว่า พ่อก็เคยซื้อพระเก๋
เก๊เคยซื้อ
อืม
เก๊เนี่ยซื้อผิดพลาดเพราะว่าเราเนี่ยบางทีเราโลภว่าพระองค์นี้เราเห็นว่าเราขายได้เป็นแสนเราซื้อแค่หมื่นเดียว
อืม อืม
เราโลภเราไม่พิจารณาให้มันละเอียดในการพิจารณาพระเนี่ยต้องละเอียดแล้วก็อย่าโลภนะครับแต่ก่อนเนี่ย ไปเนี่ย ซื้อขายเนี่ย คือบางทีซื้อรวมๆมาเนี่ยมันกำไรอยู่แล้ว
อืม
บางทีมันก็ บางคนเนี่ยคือเก๊เขาไม่ยอมรับเก๊ก็ต้องไปขายต่ออย่างเงี้ยไม่ได้
อืม
คือเราแม่งต้องกลืนเลือดอ่ะใช่ไหม
อืม
ไม่ให้ใครเห็นนะ
คือเหมือนตอนแรกเราเออเป็นครู
เป็นครูเก๊เราก็เอาไว้ดูเป็นครูว่าเอ้ยตรงนี้มันเก๊นะเราก็มาถามตอนหลังเนี่ยซึ่งกลุ่มเราเนี่ยจะเล่นพระแท้
อืม
แล้วก็จะพิจารณากันการกองกว่าจะออกไปถึงมือผู้สะสมได้เนี่ย มันต้องแท้ทุกคนด้วยนะไม่ใช่ว่าแท้แค่ไอ้ป๋องสุพรรณ
ซื้อเก๊แต่ไม่ขายเก๊
ไม่ขายฝันว่าเก๊เนี่ยเอามาคืนได้เลยพรุ่งนี้
อืม
อ่า ให้ดูเท่านั้นเองอันเนี้ยไม่ได้มา ออกรายการอีจันเพื่อขาย
เออให้ดู
นี่เป็นพระที่ผมสะสมแล้วผมอยากให้รู้ว่าถ้าเก็บถูกทิศถูกทาง
อืม
ไม่ผิดวัดไม่ผิดกุ
อืม
นะครับหรือว่าไม่โดนต้มไม่โดนแกงมาเนี่ยตกไปถึงลูกครึ่งล้านเนี่ยมีราคาแน่นอน
อ่าลูกไม่ลูกไม่ปัดน้ำตา
อ่า
ถ้าถ้าสมพวกสมเด็จแล้วแล้วไปออกเซอร์ที่สถาบัน
อย่างเงี้ยล่ะ
เนี่ย
อย่างเงี้ยอ่า
อ่านี่คืออันนี้คืออะไรคะพ่อ
นี่ใบ cer แล้วก็เดี๋ยว search ให้ดู
อ่า
เนี่ยใบใบ cer ของสถาบันรับรองตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทยเนี่ย
ถ้าอย่างเงี้ย
อืม
มันเป็นมาตรฐานทั่วโลกตอนนี้ชาวต่างชาตินิยมใบนี้มากถ้าไม่มีใบนี้การันตีไปเนี่ยเขาไม่ซื้อ
อืม อ
เพราะอันืนี้เป็นใบการันตีว่าออกจากสถาบันเนี่ย
ม
มาตรฐานทั่วโลกนะครับเนี่ยเนี่ยสามารถเข้า คิว อาร์ code
อืมอ่ะสแกนให้ดู
เนี่ยเข้า คิวอาร์ code นะแล้วก็พระเนี่ยจะ
โอ้นี่ไง
ถ่ายรูปไว้ เนี่ยขึ้นมาเลยมีถ่ายรูปไว้ให้แล้วมีเขียนเลยว่าเนี่ยเป็นพระอะไรนะ
อืม
นี่อะไรอ่ะพระพระชุดเบญจภาคี
อืม
สมเด็จบางขุนพรหมวัดบางขุนพรหมพิมพ์สังคติเนี่ยผงพุทธคุณผงพุทธคุณที่เขียนไว้แค่ผงพุทธคุณเนี่ยสำคัญมากนะคำว่าพุทธคุณเนี่ย
อืม ค่ะ
คือเป็นผงที่สมเด็จพุทธจารย์โตเนี่ยได้เขียนจากชอล์ก กระดานชอล์กเขียนว่า
อืม
ด้วยคาถา
ใช่
ห้าห้าอย่าง
อืมห้าอย่าง
ท่านเขียนชอล์กแล้วลบชอล์กเสร็จแล้วเนี่ยเอามาผสมกับข้าวก้นบาตร
อืม
แล้วก็ผสมกับดอกไม้ที่บูชาพระแล้วผม
อืม
เห็นดินเป็นก้อนแดงๆเล็กๆท่านเดินธุดงค์ไปที่เมืองกำแพงเพชร
ค่ะ
เมืองกำแพงเพชรเนี่ยเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์นักหนาเพราะว่ามีใบลานเงินจารึกไว้ว่าหากมีกูแล้วไม่จนพระซุ้มกอ
อืม อืม
เพราะนั้นดินที่กำแพงเพชรเนี่ยเป็นเป็นเป็นเขาบอกเป็นแผ่นดินที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เอามาผสมอยู่ในนี้
อ
เดี๋ยววันหลังผืมจะอธิบายว่าวัดชัยโยระหว่างวัดชัยโยกับวัดระฆังเนี่ยทำไมเนื้อหาเหมือนกัน
ม